เล่นมันทุกเกมไม่มีถอยใจสู้ทุกเกมด้วยความหวังสู้หมดทั้งใจเพื่อความฝันพากันไปถึงสู่เส้นชัยถึงแพ้เป็นสเกมพวกเราก็ไม่เคยพอยิ้มสู้กับมันเป็นแรงบันดาลให้เราไปต่อสู้กันอีกครั้งพวกเราอย่าไปท้อไปกับพวกเราชก GaoGame แม้จะล้ม Kuroko Toy shop รับพรีออเดอร์สินค้าจากการ์ตูนญี่ปุ่น เกม ซีรีส์ชุดคอสเพลย์โมเดลของสะสมและของใช้งาน ยังอีกพวกแก ยังไม่รีบสแกน QR Code อีก add ไลน์ซะ กราบสวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับช่องของเรากับไข่ไม่เก๋าแต่เราเก๋าเพราะเราคือ GaoGame สวัสดีครับผมมาพบกับเกม Slam Dunk Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับผมหลังจากที่มาเกียร่าง 2 ครับผมเข้าเซิร์ฟจีนอย่างเป็นทางการไปแล้วนะครับผมแล้วก็มีครับผมคนหยิบมาเล่นเรียบร้อยแล้วครับผมโอ้โหวันนี้นะฮะเป็นฤกษ์งามยามดีนะครับผมจะพาไปดูสเต็ปของมาเกียร่าง 2 ครับผมหลังจากที่เราเห็นตัวอย่างไปแล้วนะฮะว่ามันโหดขนาดนี้ แล้วถ้าเอามาเล่นจริงๆในแมตช์ลง rank เนี่ยจะโหดตามที่เราดูก่อนหน้านี้ไหมครับผมไม่เป็นการเสียเวลานะฮะเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมสเต็ปของมาเกียร่าง 2 กันได้เลยครับผม let's go ครับโอเคครับผมมาดูการแข่งขันใน rank เลยครับผมทีมของมากิก็จะมีโอซุมิจูเป็นเซนเตอร์ครับผมมีฟุกุดะ Advance เป็นตัวทำแต้มครับผมแล้วก็มากิชินิจิร่าง 2 ของเราเล่นเป็น point guard ครับผมฝั่งตรงข้ามก็จะมีกอนและเล่นเป็นเซนเตอร์ครับผมมีซากุรางิร่างแรกคอยช่วย rebound ครับผมแล้วก็มี Rukawa ร่างแรกเป็นตัวทำแต้มหลักนั่นเองนะครับผม มาดูกันได้เลยว่าครับผมมากิร่าง 2 เนี่ยที่ต้องใช้คูปองในการสุ่มเท่านั้นครับผมจะโหดสมกับที่ต้องเสียคูปองไหมครับผมมาดูกันจับบอลกันก่อนนะฮะระหว่างซากุรางิแล้วก็อุโอซุมิจุนครับผมจังหวะนี้ครับผมก็โดดไปแล้วโอ้โหซากุรางิได้บอลนะฮะแล้วก็ก่อนและส่งให้กับลูกว่าครับผมลูกว่าสเตปไปด้านซ้ายแล้วก็ fadeaway โล่งๆเรียบร้อยครับผมโอ้โหนำไปก่อนนะฮะ2-0จังหวะนี้ครับจุนได้บอลส่งให้มากิมากิหลอกไปด้านซ้ายแล้วก็หลอกแล้วจังหวะแรกเลยครับผมโอ้โหอย่างไวครับผมโอ้โห ไม่ใช่ตัวที่ได้ส่งอีกแล้วนะคะร่าง 2 สามารถทำแต้มได้เลยนะครับผมจังหวะนี้ใช้สเต็ปเดิมไปแล้ว Rukawa ครับผมสเต็ปไปด้านซ้ายแล้วก็ถอยหลัง fadeaway ครับผมนำไปอีกแล้ว4-2ครับผมจังหวะนี้ฟุกุดะถือบอลส่งให้มากิหลอกไปด้านซ้ายหมุนอีกหนึ่งครั้งแล้วก็โอ้โห สุดจริงๆครับผมหลอกเลยอัพจังหวะที่ 3 เลยครับผมโหดสมคำร่ำลือเลยฮะโอ้โหดูกันต่อนะฮะลูกว่าสเต็ปถอยหลังแล้วก็โอ้โหจะชูดจังหวะนะฮะเดิมครับผมโดนบล็อกไปโดยมากิครับผมแต่ยังได้บอลอยู่ฮะไงก็และส่งให้กับลูกว่าสเต็ปไปด้านซ้ายแล้วก็หลอกดัง2จังหวะไป พลิกนำอีกแล้ว6-4ครับผมดูต่อมากิได้ถือบอลมากิทำไงได้ไปด้านขวาแล้วก็จะหลอกให้กับฟุกุดะ hook shoot ไม่ลงครับผมแต่จุนยังมีบาได้ส่งให้มากิมากิหลอกแล้วก็ จะหลอก layup ครับผมโดนจ้องอยู่นะฮะบล็อกไปครับผมและ Rukawa ได้บอลอีกหนึ่งรอบ step ไปด้านขวาแล้วก็ fadeaway โล่งๆอีกแล้วครับผมหูยนำไปอีกแล้ว8-4ครับผมจะเอายังไงต่อไปครับจูนส่งให้กับมากิมากิหลอก layup โดนบล็อกซ้อนครับผมจังหวะที่2ครับผมโอ้โหแล้วก็สวิง rebound ได้นะฮะเก็บบอลได้แล้วก็ส่งให้ Rukawa dunk 2จังหวะอีกแล้วครับผมเป็น10-4ครับผมโอ้โห ห่าง6คะแนนแล้วจะแก้เกมมันยังไงมากิไงหมุนแล้วก็ hook shoot ครับผมไม่ลงแล้วก็ฟุกุดะ rebound ได้อีกรอบแล้วก็ส่งให้กับฟุกุดะคืนมาที่มากิแล้วก็ hook shoot อีกรอบเรียบร้อยนะฮะเป็น stack นะฮะครับผมตามแล้ว6-10นะครับผมหรือว่าได้ถือบอลส่งให้กับซากุระงิคืนมาที่ Rukawa Rukawa step ไปด้านขวาแล้วก็ชูตโดนรบกวนเล็กน้อยไม่ลงจังหวะนี้ซากุระงิ rebound ได้ส่งให้กับ Rukawa อีกแล้ว step ไปที่โล่งๆเรียบร้อยโอ้โห 12-6นะครับผมห่าง6อีกแล้วมากิได้ถือบอลครับผมส่งให้กับฟุกุดะคืนมาที่มากิให้กับฟุกุดะคืนมาที่มากิให้กับฟุกุดะ dip shoot ลงไปเลยครับผม82ครับผมดูกันต่อนะฮะก่อนแรกถือบอลส่งให้กับ Rukawa step ไปด้านตรงกลางแล้วก็ชูตโดนรบกวนไม่ลงจังหวะนี้โอ้โหฟุกุดะ rebound ได้ส่งให้กับมากิด้านนอกแล้วก็ step เข้าไปหลอกให้กับฟุกุดะ layup อีกหนึ่งรอบสวยงามนะครับผมโอ้โห เป็นการหลอกเข้าไปแล้วแล้วก็เปิด ulti ส่งให้ฟุกุดะแล้วก็ layup ซ้อนอีกทีสวยงามจริงครับผมจังหวะนี้ให้มาดูกันต่อครับผมรู้ว่าได้บอล step ไปด้านซ้ายแล้วก็หลอก dunk จังหวะแรกไปเลยครับผมกระโดดไม่ทันนะฮะนำไป 14-10 อีกครั้งครับผมดูกันต่อมากิได้ถือบอลหลอก layup จังหวะ3อีกแล้วโอ้โห ก่อนแรกกระโดดไปก่อนครับผมโอ้โหสวยงามจริงๆครับผมดูกันต่อฮะสกุลงี้ให้บอลกับ Rukawa step ไปด้านซ้ายแล้วก็เปิด ulti จังหวะที่2โอ้โหโดนตบไปสิครับผมจ้องอยู่แต่สกุลยังเก็บบอลได้ส่งให้กับ Rukawa step ออกด้านนอกชูดไปแดงเถื่อนไม่ลงโอ้ฟุกุดะ rebound ได้ส่งให้มากิออกด้านนอก step ไปแล้วก็คืนมาที่จุนคืนมาที่กับฟุกุดะมาที่มากิมากิเปิด ulti บอลกระเด้งพื้นแล้วให้ ฟุกุดะ dunk เข้าไปครับผมสวยงามอีกแล้วนะฮะโอ้โหถ้าส่งสามารถลดการถูกบล็อกได้ด้วยนะครับผมและจังหวะนี้ครับผมดูเขาว่า step เดิมอีกแล้วครับผมโยกไปมาแล้วก็ถอยหลัง fadeaway ลงไปนะฮะ ฟุกุดะส่งให้กับมากิมากิหลอกให้ฟุกุดะ dip shoot ครับผมเรียบร้อยฮะ16-16ครับผมโหจะเข้าในออกนอกนี่จับทางยากเหลือเกินครับผมดูกันต่อครับผมจังหวะนี้มาตรงกลางให้กับสุกุริเปิด ulti ลงไปเลยครับผมโอ้โหถือว่าจับทางยากนะมากินะต้องซ้อนอย่างน้อย2คนนะฮะข้างในครับผมโอ้โหดูกันต่อแล้วจังหวะนี้หมุนแล้วก็หลอกให้กับฟุกุดะชูตเลยครับผมไม่ลงก็แลก rebound ได้ครับผมส่งให้ Rukawa ด้านนอก step เข้าไปข้างในแล้วก็ fadeaway เลยครับผมเรียบร้อยนะฮะอย่างที่บอก step มัน หลากหลายต้องมีคนซ้อนนะครับถ้าไม่มีคนซ้อนนี่ก็เอายากฮะจังหวะนี้ส่งให้กับ ฟุกุดะโอ้โห layup ไม่ลงฮะแล้วก็ยังไง Rukawa ติดครับผมส่งให้กับกอนแรกคือไม่ได้ Rukawa สเต็ปถอยหลังชูดโดนรบกวนลงไหมไม่ลงจังหวะนี้โอ้โหฟุกุดา rebound ได้อีกแล้วส่งให้กับมากิด้านนอกแล้วก็สเต็ปเข้าไปข้างในหลอกจะ layup โดนบล็อกไปครับผมแล้วก็ได้บอลอีกหนึ่งรอบแล้วก็หลอกส่งให้กับฟุกุดาดิฟชูดอีกหนึ่งครั้งโอ้โหตามมาแล้ว18-20ครับผมถ้าไม่ซ้อน2ซ้อน3ก็เอาไม่อยู่ถ้าซ้อนข้างนอกก็ว่างอย่างฟุกุดะที่ให้เห็นนี่แหละฮะ แล้วก็ชูดอีกหนึ่งรอบลงไปครับผมโอ้โหห่างอยู่ที่22-18ครับผมสามารถหลอกทำแต้มได้ถึง3จังหวะทำไม่ได้ก็หลอกส่งครับดูจังหวะนี้หลอก layup เลยครับผมโอ้โหต้องเดากันเลยครับผมฝั่งตรงข้ามนะว่าจะส่งหรือว่าจะทำแต้มครับผมดูกันต่อลงคำว่าสเต็ปมาด้านซ้ายแล้วก็ชูดลงไหมไม่ลงจังหวะนี้โอ้โหก่อนแรก rebound ได้ส่งให้ Rukawa สเต็ปไปด้านซ้ายแล้วก็หลอกโอ้โห dunk แต่โดนตบไปจังหนึบเลยครับผมแต่ยังได้บอลอยู่นะฮะสเต็ปไปด้านขวาแล้วก็ชูดลงอีกแล้วครับผม 24-20 ครับผมเหลือเวลาประมาณ50 วินาทีจะตามทันมากิของเรานะฮะมากิได้บอลอีกครั้งสเต็ปหลอกโอ้โหแล้วก็สวยงามโอ้โหหลอกเจ layup แต่กลายเป็นว่าส่งให้ฟุกุดะ advance alley-oop dunk เข้าไปสวยงามจริงๆจังหวะนี้ครับผมดูกันต่อฮะแล้วก็จังหวะนี้ครับผมใช้สเต็ปเดิมๆครับผมโดนฟุกุดะบล็อกไปครับผมแล้วก็หลอกแล้วซ้ำไปอีกหนึ่งรอบมากิของเราโอ้โหสุดจริงๆครับผมแป๊บเดียวตามมาทัน 24-24 นะครับผมดูกันต่อฮะไง Rukawa สเต็ปมาด้านขวาส่งให้ซากุรางิให้คืนมาที่ Rukawa สเต็ปชูดโล่งๆอีกแล้ว 26-24 ครับผมโอ้โหสุดจริงๆดูกันใหม่ฮะจุนส่งให้กับมากิมากิทำไงเปิด ulti ส่งบอลกระเด้งพื้นแล้วก็ dunk อีกไปฮะโอ้โหอีกเช่นเคยครับผมสุดจริงๆครับผมดูกันต่อ 26-26 แล้วนะฮะไง Rukawa สเต็ปไปตรงกลางแล้วก็หลอกชูดเลยครับผมโอ้โห ulti เบาไปนะครับผมจุนของเราฮะดูกันต่อฟุกุดาส่งให้กับมากิมากิสเต็ปแล้วก็โอ้โห reverse layup ลงไปสวยงามอีกแล้วครับผมจังหวะที่3นะครับผมโดดกันหมดเลยนะ 1-2 เสร็จสิครับผมไง Rukawa fade แดงเถื่อนลงอยู่ครับผมโอ้โห30นะฮะ28หรือเวลา12 วินาทีจะตีตามเสมอได้ไหมตามตีเสมอสิครับผมโอ้จังหวะนี้ลองให้ฟุกุดะ dunk อีกแล้วโอ้โหสุดจริงๆครับผม เป็นการหลอกส่งให้ฟุกุดะนะฮะ alley-oop dunk เข้าไปครับผมแล้วดูจังหวะสุดท้าย5วิแล้วก็ ไงแล้วก็จังหวะ2โดนโอ้โหมากิตบซ้ำไปอีกแล้วครับผมไม่หลับไม่จำครับผมแล้วก็โดนบล็อกไปอีกครั้งครับผมซากุระงิจะ dunk ซ้ำครับผมถึงกับต้องต่อเวลาเลยฮะมาดูกันต่อครับผมว่าการจำครั้งนี้ใครจะได้บอลไปครับผมจำไปแล้วโอ้โหพี่ซากุระงิเช่นเคยครับผมแล้วก็ไง Rukawa ได้บอลสเต็ปไปตรงกลางแล้วก็ fade โล่งๆอีกแล้วนะครับผม32-30ครับผมโอ้โหดูกันต่อนะฮะ ไงมากิ หลอกให้กับฟุกุดะ dunk อีกแล้วโอ้โห3-4รอบไม่หลับไม่จำเลยนะโอ้โหหลอกนะฮะหลอกส่งให้ฟุกุดะ alley-oop ไปอีกแล้วฮะผมแล้วดูกันต่อฮะจังหวะนี้กอแรกส่งคืนให้ซากุรางิคืนมาที่กอแรกคืนมาที่ Rukawa step ไปตรงเส้น3แต้มแน่นอนไม่ลงอยู่แล้วนะฮะแต่กอแรกเปิด ulti rebound ได้ส่งให้กับไง Rukawa step มาตรงด้านขวาแล้วก็ชูตเลยครับผมโอ้โหเรียบร้อย 34-32 ครับผมโอ้โห เกมตึงมากๆแล้วครับตอนนี้นะฮะมากิได้บอลอีกแล้ว step หลอกแล้วก็ให้กับฟุกุดะ dunk อีกแล้วเป็นหนที่4แล้วครับผมโอ้โห เดายากมากเลยนะจะ layup หรือว่าจะหลอกส่งหรือว่าจะทำยังไงนะครับผมดูกันต่อ Rukawa step ด้านขวาแล้วก็ชูตโดนรบกวนครับผมไม่ลงจังหวะนี้ครับฟุกุดะ rebound ได้อีกแล้วครับผมส่งให้มากิด้านนอกมากิหลอกเข้าไปแล้วก็ส่งให้ครับโอ้โห ฟุกุดะ alley-oop dunk อีกแล้วนะครับผมไม่หลาบไม่จำครับผมเหลือเวลาอีก18วินาทีครับผมสำหรับ shot clock ครั้งแรกนะแล้วก็ fadeaway shoot ไม่ลงจังหวะนี้จุน rebound ได้ส่งให้กับฟุกุดะคือมาที่มากิมากิเอายังไงมากิเปิด ulti บอลกระเด้งคืนอีกแล้วอุ้ยแต่จังหวะนี้ซากุรางิครับผมบล็อกได้ส่งให้กับ Rukawa step ยังไงมาด้านขวาแล้วก็หลอกหนึ่งครั้งส่งให้กับซากุรางิซากุรางิแล้วก็หลอกอีกหนึ่งยึก ไม่ลงเฉยครับผมโอ้โห เป็นฝ่ายของมากิที่พลิกชนะไปครับผมมาดูสกอร์กันได้เลยครับผมชนะไปนะฮะสกอร์36-34ครับผมโอ้โห ฟอร์มของมากินี่สุดจริงๆทำถึง14ฮะคะแนนนะครับผม3บอลแล้วก็11 assist เลยครับผมโอ้โหสมแล้วที่เป็นตัวโหดแล้วก็เก่งที่สุดณตอนนี้ในเกม Slam Dunk Mobile นะครับผมโหมันมีเล่นได้หลากหลายจังหวะมากครับผมจะทำแต้มเองครับผมจะหลอกส่งให้เพื่อนหรือว่าจะลักไก่ทำแต้มโอ้โหมันสุดมากเลยนะดีกว่าร่างแรกแบบสุดๆจริงๆครับผมเพราะว่าการทำแต้มของมากิเนี่ยร่าง2เนี่ยมัน open จริงๆครับผมสามารถทำได้หลากหลายรูปแบบครับผมใครรออยู่นะฮะเก็บคูปองไว้รอเลยครับผมกับมากิร่าง2ของเราครับผมโนหนึ่งแห่งจังหวัดคานางาวะนั่นเองครับผมท้ายนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาจะจบคลิปนะครับผมกับการพามาดูสเต็ปมากิร่าง2สุดโหดของเรานะครับผมอย่าลืมชวนกันมากดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันนี้GaoGameขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ